ลูกแม่นี่ หากินเป็นหากินหมานอยู่แค่นั้น
อย่าเฝ้าเว้าเดี๋ยวสิบ่ได้
เอา
บ่ได้สิอยากอายเขาเด้
ขันบ้านเมื่อไรบ่เอาเมียเอาขันบ้านเมื่อไรบ่เอาเมียเอา ทุกคน ผมไม่ได้คุยหรอกนะ คุณคอยคุณคอยดูผมจะพยายาม ฝนตกว่ะ
โอ้ยเร็วเร็วลงแล้ว
เออ ฝนตกวะ
เฝ้าลงไป
เฮ้ย เหยียบเลยเดี๋ยวมาดิ คือผมไม่อยากจะพูดหรอก
กี่โม
นี่ไง
โอ
โอ้ตัว้น้อยๆนึง
ยตัวน้อยลูกมัน
โอ้ ได้ลูกปลาบ่ม
อยู่ไหน ปลาน่ะ
ปลามันใหญ่บ่นี่ปลามันใหญ่บ่นี่
ตัวนึง โอ้ปลาตาบอด
คนปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน
ปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยจังไหนล่ะ โอ้ย
โอ้ยได้สองตัวอยู่นี่
ตัวบักไงพุ่นล่ะ
สองตัวอยู่เบิ่งดู
ตาเจ้านิ้วโป้งนี่
สองโลบ่เด่น
หลายคน
โยนลงโยนลง
หลายคนแต่เนาะ
อันในในทีมนี่ในทีมนุกอ่ะผู้ใดหวานแหเป็น
บ่มีคนเปลี่ยนจากคนมีเกิดผู้เดียวเองบ่มีคนเปลี่ยนจากคนมีเกิดผู้เดียวเอง
ออฟเดย์
โอ้ยบ่ไปก้าวดอก บ่โอมบ่โอม
เด
บ่โอมมันหากินเปลี่ยน
เออ พามากินเลยเด้อพามา
ถ้ามาจากไหนเบิ่งตาตัวซ้ำสองนิ้วก้อย
ไม่ตัวใหญ่ก็มี
ถ้าตัวใหญ่มีนุ้งกระโดนเขาไม่พลาดหรอกแม่ถ้าตัวใหญ่มีนุ้งกระโดนเขาไม่พลาดหรอกแม่
บ่คิดว่าเจ้าของบ่มีอันฝีมือ
แม่ซื้อไปเนี่ยแม่กางสาบที่นี่เราก่อน นี่
โดดแม่โดดเลย
แม่สีลงน้ำบ่ เขายังนี่
เอาโยนให้จับเกาะเลย
วางยางเพื่อนต้นน่ะ
เกาะเออ นั่นละ ขาไม่ถึงดินนะใช่ไหม <laughs> จับสองคางยังสี่แม่เกาะ
บอสีนอนสีนอน
ถือไปดูถือไปดู มันลอย
เออมัดมัดมัด ไต่
ว่ากันจางออกเพื่อนนะ
ไต่เอา ไต่เอาห่วงยางเหรอ
จางออกเพื่อนมันลอย
บอกก่อนว่าเดี๋ยว
โยนลงไปเนี่ย
ที่จะทำแบบนี้นะครับ ที่จูเนียร์ทำ
ว้า จูเนีย
โอ้ยมาสู้ก่อน ไม่ได้สู้หรอกเราดันชีพ นี่ที่สิ่งที่ทำตรงนี้นะครับเด็กเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรที่จะทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ สำหรับคนที่ไหวน้ำ